สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุข ฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชมแม่พันธุ์บรามันนะครับ เลือดร้อยนะครับ แม่สาวนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าเจ้าถุงทองนะครับ แม่พันธุ์เลือดร้อยอีกตัวหนึ่งของเรานะครับ ที่เราจะนำมาพัฒนานะครับ เป็นวัวเกิดเมื่อปี 62 นะครับ เกิดเดือนกรกฎาคมครับ อีกไม่นานก็น่าจะได้เป็นสัตว์แล้วนะครับ เพราะว่าก็เริ่มเป็นสาวแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นลูกวัวแดงนะครับ พ่อเขาเป็นวัวแดงเป็น HCR 999 นะครับ ตัวนี้เราก็จะวางแผนไว้ว่าจะใส่ V8 นะครับ เพราะว่าจะเอากล้ามเนื้อก่อนครับ เพิ่มโครงสร้างเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ดูแล้วยังดูจากตัวเขายังโครงสร้างเล็กอยู่นะครับ แล้วก็ลำตัวยังไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สียังไม่แดงเข้มมากนะครับ ก็เลยจะใส่วัวโบ๊ทเข้าไปก่อนนะครับ ท้ายก็ยังหักลาดอยู่นิดหน่อยนะครับ นะครับ กินหญ้าเนเปียสับครับ เนเปียบด นี่ครับ เจ้าถุงทองนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าเขาจะให้ลูกออกมายังไงนะครับ แล้วก็จะเป็นไปในแนวทางที่เราได้แก้ทางเขาไว้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูแม่พันธุ์ตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็แนวทางที่เราจะใช้พ่อพันธุ์ แล้วก็เราจะพัฒนาไปแนวทางไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับเจ้าถุงทองนะครับ เป็นสายกลมครับ เกือบลืมบอกครับว่าเป็นวัวติดสายกลมนะครับ ที่เราจะเอามาพัฒนาต่อยอดต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ